น้องเอก็ไม่สั่งไปมันก็ันน่นก็ไม่ไอเดียมันนั่นกสอนน่นหอผน้อกน่ะน้อนอ่ามียิงกินนี้ีจะยาญทางที่ได้ผมแบบนี้เงินทางที่ได้ก็นว่าทางที่ได้เปล่าได้ไดผูเรื่องนีกสัดเีนอ่นอืมอันความสามสาวกันมาอยู่เลยกันมาสองรบสามปีสี่ขบห้าปียังปวดนี่มียิ่งแน่นวดนี่ ดวนเาะมีเป็นกนสองกองอวกขาขวนเอ๊เขาต้องค้นหนักเขาเจ๊งหนัเขาพราะเขาเคยเครเปลี่ยนมาให้กูเปลีป่ยนใหกูมวเอออมีเงียมีเมื่อพวกไนีเมื่อเราจะเขาขเหมือนก่ามามเม,มื่อพุมมาฝัดเอาบอไว้จ้าเขาจะโกนนะอ,นนอันนี้ขำว่ีกเขาเอ๋เอเขาขามาเยอะหนังงังอ่ะเอ เอ้ยเขาขย้อนมือยืไปไหชัที่ขึ้นเมืองค่ะเออยืไปทางไหยมันบร่ยากาเขึ้นจากเขาจายยีเข้าค่ะย่างอาขึ้นจากยีจือมาอบมีชัวอมม้าค่ะขุมมันหอมาอบมเม้ยค่ะมันเขาขยมือหามันดีกว่าเออนั่นปารยมันจะรู้ปารีมีช่วยมั่งสมัก่อยดปืนมันจะมีมั่นเนี่ยเออมันก็เปิว่ามัน นักดนตรียอาคันอ้ชูมันเออมาปุคนนี่ได้อยู่ในของเมียวคันในนานนําสาตามเซนาตูราเงาเลยละเช่จชามมนจะทช่นั้นฮารุจ้าพลันมืออยู่เป็นมันยอ่าวอ่ะเออคนเห็นพยานเลยมันมีอะไรอะนเห็นสังวนมันมากเก่าในดนตรีชูมาเปพุพักตูมปพหูรองเือนั่นก็มายองจอมคาฮือนั่นก็มารักมีนสูเลยเแะ จะอยู่ร้านเก่งมันอาเปลียนดีดีมันในของมันอยู่เพื่อนมันกุ้ว่าน้องมีช่วยหามันแกตัวเนี่ยค่อยกลับกันได้หามีช่วยนั่นนู่นกถ้นเป็นห้างเป็นไม้เป็นสาวนั่นฮากของมาปัญจรยงนอันใครมันมีหลายตัวมากปั่นจักรยานเก่งเขาโฉวปามอห้องโฉลงว่าถามเอก้อนใครัที่บขึอนหมกอันเจะอยู่ไอ้หน้อันหักมันนั่นเป็นเถื่อค่อยๆ เป็นนั่งหางก้อยไปเป็นนังก้อยนั่งจิงนั่งนั้งคำก็เลยก็ยอเมือปันจะร่างมาไม่ห่างใม่ม่มาเช้าวันกันมือปันจะร่างมันกูบ่กเขาบูบูปูบูบูมาปันเตะเมย์ไม่หลายหลายนิวหนึ่งหมื่นเก้าเมืนเตะบังเจ็ดชิบแล้วนมหนึ่งหมื่น ย่กัอันเป็นมีห้าชามิ่วหนึ่งเสียงเก้ามื่นเป็ดหินเตปะเป็ดชิบไปเกาเกาะแล้วน่อันเป็นชาวะลาไรมิวานปลามาปัจนเอาคาเยมุคาเลตอคาเลยมุ่อะไรตเร้ามาเออเหมือนไหเมิ้วไหนมันคาเลยหนักนัตเขาเหยอยู่ว่ามิ้วชาวสีก้อก็ยังจะจิงจกนู่นนี่ Vậy gặp, gặp này Chúc ổ Chúc chúc mì ổ Phật cả lấy chư măn Chúng ta biến mì măn quẩm lấy chư nhờ hơi biến Này Tiếp là sở chết cô quá Tiếp là ăn tên chư măn tiện Chứ nên cái ăn cho chư măn tiện Cô chúc ổ bán quá Bà là bà muốn sao này nay em lấy Cô chúc ổ mà nè Câu khá thực biến mì cháu xét thi hơn mở Vâng này con này này ก็นั่งได้ก hmm. to, come, come, so say, affe, ็เดี๋ยวอืมว่าเมียมาเมียนมาเมียนมาจบจ้าก็คงกน้ำดูหนอมัดต่างที่หูดีงงเสาธุสาธุอันผูกอาบคาลูกก็ขำเชื่อใจอันภาคผูกกับคาตายก็เปียกเย้าเขี่ยขาวาชนะกับคำนี้แทงผูลืนอะไรก่อนมีมีคำเพิ่นเจ็ดจั๊เจ็ดดัง เธอว่าอะไรฮักกันเจ้ากันกับวันตามเมื่อไหร่กัขาดโจมาดีดด้วยปลาปอมุนเสาเอาไล่ไล่คนถึงไปได้อันใดมีสองก้อวงโจมาดีดด้วยเออกันนั่มี่ไม่หักงโจไม่หักมาโจจุกจ่าอ้าตุกขะชาตุกขะอำเภอตาตันหันตาหมด có thường đây quạt cho sát tiếng mà có này chỉ khen tổ chức nha chị sẽ hãy căn ta đi phải dịp hảo ý của bạn là mà chụp mà đi tôi bà đạc bỏ sao học đây là mi hạ mi lại đây bị sống có vậy có đây sao sao mà tạm hồi anh em trụ có từ máy bày nữ hốt bày em bọc cô số năng thoát con này thì rồi nha chứ hề căn khá น่าจกคไม่มาปาร์ตบปมุนสาวเออันใดมีอย่กุญนนไปมิสามก่อนเจ็ดเกาะเนอไม่บนมีห้ามสองเกาะมีไมสองเกาะสาวสามเกาะไปชั้สทีดออกไปคุณอองข้ามเอามืออาบันบันทำไมคุณออกข้ามมืออเลยมือบินเจ็ดเกาะคุณออกข้ามมันจะมีลูกลิงโยมือไอ้นอต่หัวนอเมื่อน่งไปเมื่อนี่งกาตาไปตังเมื่อใครมี ใครๆนี่นางก็มันมีก็ดีึ้นเลื่อนมาเลยเขาก็มาอปันมาเหมือนได้แต่เช็ดก็ไอ้ในหมาสองเกาะมีห้างสองเกาะสาวสามเกาะน้องชอบดีขนาดหนอไก้ก็เลยเมื่อเดียวเห็นมีดงก็เลยเมื่เดียวเห็นมีหน่อยมีตัมานด่ากันหนอรู้